ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เป็นความฝันต่องวดเด้อค่ะพี่น้อง เป็นความฝันต่องวดของแอดเองนะคะ พี่น้องเอฟซี มันมีความฝันนะคะ มีความฝันก็เลยอยากมาเว้าให้ฟัง เดี๋ยวมันสิลืมพี่น้อง เดี๋ยวมันสิลืม ผู้ใดโชคดีแน่ค่ะ ผู้ใดโชคดีนำเลขไอ้เณรแน่น้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดโชคดีก็ทักบอกแหน่เด้อค่ะ สิได้ดีใจนำนะคะ คือไอ้เณรน้อยคนนี้นะคะ เพิ่นมาบิณฑบาต <coughs> เพิ่นเป็นสายวัดป่าค่ะพี่น้อง เพิ่นน้อยๆ อยู่ แอดสงกรานต์ก็ได้ไปใส่บาตรให้เพิ่นแทบทุกมื้อนะคะ คือมื้อเช้าก็ว่าสิไปใส่นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่มา เพิ่นมีงานนะคะ คลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ก็ให้กับช่องน้อยๆ เหมือนเดิมล่ะค่ะพี่น้อง เฮามีความฝันก็เลยมาเอาให้พี่ให้น้องก่อนนะคะ แต่ว่าเลขไอ้เณรเพิ่นบ่ทันมานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ความฝันของแอดก็บ่เข้าดอกค่ะ เพราะว่าแอดบ่ได้เอาเลขบ้านลง คันแม่นแอดเอาเลขบ้านลงน่ะ มันก็สิเข้าแต่คลิปแรก เพราะว่าฝันว่าแม่มาขี้ให้เมี้ยน เต็มสิ้น บัดใดแท้แม่นเลขบ้านเจ้าของออกพี่น้อง 6006 นั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นไปเอาเลขบ้านเพิ่น ไปเอาเลขบ้านยายกับเลขอายุยายลง แต่ว่ามันเข้าคือเลขไอ้เณรเนาะค่ะพี่น้อง 92 ตรงๆ นะคะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งรอนะคะ คาเทื่อเพิ่นบอกอีกนะคะ บ่ได้ถามเพิ่นเด้ค่ะ เพิ่นเว้าเอาเองพี่น้อง เพิ่นเว้าเอาเอง บัดถามซะแท้เพิ่นว่าบ่ฮู้จักเลข เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ค่ะพี่น้อง เฮาจั่งถ้ารอคาเทื่อเพิ่นมีอีกเนาะค่ะ ก็ว่าสิไปทำบุญนำเพิ่น ก็ว่าคันเพิ่นมาสิใส่ซองให้เพิ่นนะคะ ทำบุญนำเพิ่นนะคะพี่น้อง เพราะว่าเณรน้อยมาจากวัดป่า เพิ่นก็สิมากับพระอาจารย์ มาสององค์ทุกมื้อ เว้นมื้อวันศีลกับวันเพิ่นมีงานนะคะ งานศพงานอิหยังของเพิ่น งานทำบุญนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็จะบ่มา มื้อเช้าก็ไปรอถ่าค่ะพี่น้อง ไปรอถ่าก็บ่เห็นนะคะ ก็ว่าสิทำบุญนำเพิ่นอยู่ดอก เณรสิประมาณ ก็บ่ได้ถามเพิ่น แต่ว่าสิอยู่ประมาณ ป.2 ป.2 ป.3 นี่ล่ะค่ะ มั้ง เณรนี่สิอยู่ประมาณส่ำนี้นะคะ เพิ่นสิบวชเรียนเท่าใดบุ ก็ <coughs> มีความฝันของแอดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ก็ฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะ ฝากเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ ก็เฮาก็บ่รู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกนะคะ ความฝันของแอด แต่กะฝันดีจั่งซี้ มันก็จะออกอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซาน ให้ว่าปีนี้ออกอยู่ในบ้านตลอดมาหลายงวดแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ แต่ว่ามีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นสิจำได้อยู่ดอก เพิ่นสิเขียนรายละเอียดไว้หมดหาใดบุ แม้แต่ พ.ศ. น้าสาวเพิ่นก็ยังฮู้จักพี่น้อง กะขอขอบคุณเพิ่นเด้อค่ะ ขอขอบคุณเพิ่นที่ <coughs> เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ติดตามนะคะ ให้เพิ่นใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะพี่น้อง เฮากะมีความฝัน เฮากะอยากนำเสนอนะคะ เพราะว่าเฮาช่องน้อยๆ เฮาบ่มีโอกาสไปหาหลายคนหลายเจ้า เฮากะอาศัยเอาความฝันเจ้าของแหน่ คันมันคิว คันมันเข้า กะถือว่าดีนะคะ เพิ่นกะ <coughs> ไคแหน่ปู่บ้านปู่เฮือนนะคะ หรือว่าไปหาปู่ขาว เพิ่นบ่ให้ บ่ได้นำปู่ขาว เพิ่นก็มาสื่อให้เฮาฝันก็บ่ฮู้จักนะคะ พี่น้อง ของปู่ขาวก็บ่เข้า แต่ว่า หรือว่าเพิ่นจะมาสื่อให้แอดมินฝันเอาก็บ่ฮู้จักนะคะ พี่น้อง ก็เริ่มเข้าอีกแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ ความฝันของแอดก็เลย งวดก่อนก็เข้า แต่ว่าเฮาหังบ่เอาเลข มันบ่ ฝันดีอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอาลงหมดซุอันนะค่ะพี่น้อง แต่งวดหว่างหนึ่งหั้นนี่ <coughs> ออกเลขบ้านค่ะพี่น้อง ออกเลขบ้านคือเก่า 60 06 กลับมาออกอีก มันก็อยู่ในบริเวณนี้ งวดก่อนๆ นั่นก็พันเป็นเลขรถ 5204 มันก็ออก 52 20 เนาะค่ะพี่น้อง เรียงกัน มัน 520 มัน 5204 เนาะค่ะ มันก็ออก 52 20 มันก็ได้ คันแม่นซื้อก็เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอเว้าแหน่เด้อค่ะ ขอท้าวความไปแหน่ บางคนเพิ่นก็ทักมาว่าอยู่ดอก แอดอย่าเว้าแต่ความเก่าหลายว่าซั่นว่า คันบ่เว้าก็บ่ได้เวล่ำเวลาพี่น้องเอ้ย ก็จักสิให้แอดเอาอิหยังมาเว้าเนาะ ความฝันมันก็บางเทื่อมันก็บ่ยาวแหมค่ะพี่น้อง ความฝันก็บ่ยาว บางเทื่อก็เด้ ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกค่ะ อยากให้ได้เนื้อๆ แต่ว่าเฮาก็อยากได้เวล่ำเวลาเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย มันจั่งสิได้รายได้นำเพิ่นเนาะค่ะ ถึงบ่ได้หลายก็ได้หน่อยก็เป็นว่าได้ ก็พอมาได้ค่าปากกา ค่าหนังสือนะคะ ค่าเดินทางนะคะพี่น้อง ค่าน้ำชากาแฟให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ พวกแม่ๆ พวกยายๆ นะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เฮาก็เลยต้องเว้าหาค่าหาเวลาจักหน่อยนะคะ มันบ่มีแนวเว้าก็เว้าย้อนหลังไปพี่น้อง มันจั่งอยู่ในประเด็นของเฮาในการที่ว่าทำคลิปหวยเนาะค่ะพี่น้อง ก็เว้าเรื่องหวย แต่ว่าหังเว้าย้อนกลับไปจั่งซี้นะ <coughs> ขอโทษเด้อค่ะ ก็จะเป็นคนมีโรคประจำตัวจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง มันก็ <coughs> ถืกพัดลมแหน่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เฮาฮ้อนบัดนี้ บ่ถืกก็บ่ได้บัดนี้พี่น้อง บัดนี้แพ้แหมค่ะ แพ้พัดลม กะหว่างหนึ่งหั้นเนาะค่ะ กะเข้าเลขเณรน้อยนะคะ คลิปแรกนะคะ กะงวดนี้ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมเด้อค่ะพี่น้อง เว้าถืกอยู่เด้เนาะค่ะ 1 กรกฎาคม 68 นะคะพี่น้อง ฝันเมื่อคืนวันที่ 16 มาหา 17 พี่น้อง 16 มาหา 17 นี่ กะฝันว่าขี่รถสิไปซื้อของพี่น้อง รถสิไปซื้อของ กะรถปิกอัพกะของคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ขี่รถไปซื้อของแล้ว จะไปเอาของเพิ่น ไปเอานำเฒ่าแก่เก่า เจ๊เก่าคนนั้น บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อดอก แต่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าไปจั่งใดมาจั่งใดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไปเอาน่ะ ของเต็มรถ เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้ไปแก่เอาอยู่ไฮ่เพิ่นนำแหน่พะนะ พี่น้อง ให้เอารถไปแก่เอาฟืน ไปแก่เอาอิหยังอยู่ไฮ่นำแหน่ ไปนี่พี่น้อง ออกไป ไปแก่อยู่ไฮ่เพิ่น ไปผันเป็นนั่นถ่านพี่น้อง เพิ่นเผาถ่านไว้ ไปขนถ่านขึ้น พ่อบ้านไปขนถ่านขึ้น เอ้า ถ่านผันควันหวนๆ อยู่ ถ่านผันบ่มอดพี่น้อง ถ่านบ่มอด อันนี้จักสิตีว่าจั่งใดเด้อ พี่น้องตีเอาเด้อ ผู้ใดตีได้ก็ทักมาบอกแหน่ค่ะ ถ่านควันหวนๆ อยู่ ขนขึ้นเทิงรถแหมพี่น้อง เอา บัดนี้ขนขึ้นเทิงรถ เทิงรถ เอา ก็เลยว่า <coughs> โอ้ ไออีกแล้ว ขอโทษเด้อค่ะ <coughs> ขนขึ้นเทิงรถ เอ้า ไฟผันสิลุกขึ้นเทิงรถ ไฟควันหวนๆ ขึ้น เลยว่า เอ้า เลยบอกพ่อบ้าน เจ้าคือฟ้าวเอาขึ้นไป คือบ่เอาน้ำมาราดซะก่อน น้ำมาหดซะก่อน ว่าซั่น แอดผันฟ้าวไปตักน้ำมาหดพี่น้อง มันผันเหลียวขึ้นไป ผันควันหอมๆ อยู่เทิงรถ ใส่ถ่านอยู่ข้างหนึ่ง อยู่ข้างหนึ่งพี่น้อง ถ่านควันแดงขึ้นหวนๆ อยู่ข้างหนึ่ง พี่น้องว่ามันจะเป็นเลขรถบ่ เอาพี่น้อง งวดนี้สิเป็นเลขรถหรือสิเป็นเลขบ้านอีกคือเก่าพี่น้อง ออก มันควันขึ้นข้างหนึ่ง มันสิออกอยู่ข้างใด สิเป็นอันเลขบ้านของแอดจะออกอยู่ข้างใดอีกหรือจั่งใดพี่น้อง นี่ล่ะ แต่ว่าเลขรถของแอดนะ แอดเอาลงไว้ให้อยู่ มันหังตัดมันได้หลายโตจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเลขสี่โตนะคะ ก็คือ 5204 ค่ะพี่น้อง เลขรถของแอด หว่างหั้นเลขรถลูกชายกะ 5206 เด้ค่ะ ก็ออกเลขรถลูกชายนำอยู่เด้ หว่างหนึ่งค่ะ หว่างหนึ่งหั้น 06 ก็ได้เทิงเลขบ้าน เทิงเลขรถลูกชายคันหนึ่งอีกแหมค่ะ ลูกชายน้อย ที่อยู่เฮือนนี่ประจำเลยก็คือลูกชายน้อย 52 นี่มันก็ตรงกันอีกกับเลขรถคันใหญ่ เลขรถคันปิกอัพของแอด หังลูกชาย 5206 นะคะ ของแอดนี่มันจะเป็น 5204 ก็เลยตัดได้หกหางพู้นเด้พี่น้อง แต่ว่าคันอันใดออกแล้ว พี่น้องก็พิจารณา บ่ซื้อหลายเอาเด้อค่ะ จั่ง 20 จั่ง 52 มันก็ออกไปสดๆ ร้อนๆ แล้ว คืองวดก่อนก่อนนี่นะคะ แต่งวดนี้มันเหลือก็คือ 50 04 24 54 เด้อพี่น้อง นี่ล่ะ แต่ว่าแอดนำเน้น 04 แอดเน้น 04 ค่ะ เพราะว่า <coughs> มันอยู่ส้นๆ มันอยู่ข้างๆ หรือมันจะเป็น 04 หรือจะเป็น 52 มาอีกก็บ่ฮู้ เพราะว่ามันควรอยู่ข้างๆ พี่น้อง ควรอยู่ข้าง แต่ว่าข้าง 52 นี่ค่ะ ควรอยู่ 52 นี่ แต่ว่าแอดพันบ่เน้น 52 แอดพันเน้น 04 เพราะว่า 52 มันออกแล้ว หรือมันสิมาออกอีก แล้วก็แอดก็ให้ 360 เลขบ้านของแอดอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าแอดมัก 30 ค่ะ งวดนี้ มัก 30 03 เด้อค่ะ เอาค่ะพี่น้อง พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ หรือว่าจะมักตัวใดที่ความเว้าของแอดเว้าไปก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ เอา ขอให้โชคโชคหมานๆ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 นะคะ เฮาให้แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ โชคโชคหมานๆ ค่ะ